สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทางช่องท็อดบอลเด็ดพรีวิวฟุตบอลก่อนเกมกันด้วยนะครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับผมประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ นะครับผมวันนี้นำ ถ้วยยูโรปาลีกมาฝากกันสามคู่นะครับผมเตะเวลาตีสองทั้งสามคู่เลยนะครับผมก็เดี๋ยวไปสรุปผลสกอร์เมื่อคืนกันก่อนครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับผมเป็นคู่ระหว่างเซบีย่าเจ้าบ้านรับการมาเยือนแมนยูนะครับผมเลกที่ผ่านมานัดที่แล้วเนี่ยเสมอกันสองประตูต่อสองวันนี้กลับมาตัดเชือดล้างตากันนะครับว่าใครจะผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับ คู่นี้นะครับผมมีความน่าสนใจอยู่ที่ว่าลีกของตัวเองของทั้งสองทีมเนี่ย ต่างฝ่ายต่างเล่นดีนะ เซบีย่าเจอบาเลนเซียนะครับนัดล่าสุดก็ชนะมาสองประตูต่อสองนะครับทำกำไรได้ด้วยเพราะว่าเซบีย่าทางบาเลนเซียเนี่ย ต่อราคากับเซบีย่ามาครึ่งลูกแต่เป็นเซบีย่าที่กำชัยเหนือกว่าชนะมา สองศูนย์ ก็ได้กำไรกันไปนะครับส่วนฝั่งของแมนยูเองนะครับผมแมนยูไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับแมนยูเนี่ยต่อราคาครึ่งควบลูกนะครับนัดที่ผ่านมาก็ชนะ Nottingham Forest ไปสองประตูต่อศูนย์ก็ทำกำไรได้เช่นกันนะครับแล้ววันนี้กลับมาเจอกันด้วยผลงานที่ดีทั้งคู่นะครับฟอร์มการเล่นก็ดีกันทั้งคู่ เจอกันตอนนี้นะครับต้องบอกว่า ถ้าให้ผมดูนะ เซบีย่ากับแมนยูเนี่ย คุณภาพทีมผมผมผมยกให้กับแมนยูอยู่แล้วนะครับ แผนการเล่นเนี่ยความเฉียบคมผมต้องยกให้ซาบิย่านะครับแต่ณตอนนี้นะครับถ้ามองเทียบจากราคานะครับราคาต่อครึ่งลูกนะครับ ต่อครึ่งลูกจากเดิมเนี่ยที่แมนยูเล่นในบ้านเล็กที่ผ่านมานะครับต่อลูกครึ่งแล้วขาดทุนนะครับแต่วันนี้มาเยือนต่อแค่ครึ่งลูกผมมองว่ามีทีเด็ดนะครับมีทีเด็ด ผมมองว่าแมนยูสามารถมาชนะในถิ่นของเซบีย่าได้นะครับอาจจะเฉือน หนึ่งศูนย์ ก็เป็นไปได้นะครับเพราะราคาออกมาน้อยมากนะครับต้องต้องต้องถือว่าค่อนข้างแปลกใจกับราคาที่ให้มาตรงนี้ด้วยนะ อืม อ่าคู่นี้เนี่ยผมยังมองว่าอยู่แมนยูผมรู้สึกว่า อุ่นใจกว่านะด้วยความที่ตัวผมเองก็ดูพรีเมียร์ลีกเนาะ ผมว่าอยู่แมนยูยังอุ่นใจนะครับ อุ่นใจกว่า เซบีย่านี้ไม่เท่าไหร่เท่าที่ผมไปดูไฮไลท์ล่าสุดก็ไม่เท่าไหร่นะครับ อ่าก็แผนถือว่าเขาเล่นดีนะแต่ ยืดเยื้อไปนิดนึงจังหวะจบได้ไม่จบยืดเยื้อกันไปนิดนึงแต่ถ้าถามว่า ระดับระดับตัวผู้เล่นความมีชั้นเชิงเนี่ยผมยกให้แมนยูคู่นี้เอาง่ายๆผมฟันธงแมนยูดีกว่านะครับผมขออยู่แมนยูด้วยราคาครึ่งลูกนะถ้ามากกว่านี้ไปอยู่ซาเบียเซบีย่าได้เลยผมให้ราคาครึ่งลูกอยู่กับแมนยูนะครับคู่นี้ครึ่งลูกฟันธงอยู่แมนยูได้กินกำไรครับ คู่ที่สองครับผมเป็นคู่ระหว่าง สปอร์ติ้งลิสบอนเปิดบ้านรับการมาเยือนยูเวนตุสนะครับคู่นี้ราคาออกเสมอ นะครับออกเสมอยังไม่กระโดดไปเป็น เสมอควบครึ่งหรืออะไรนะเป็นราคาเสมอถ้าเป็นราคาเสมอเนี่ยคู่นี้นะครับราคามาตกฝั่งสปอร์ติ้งลิสบอนนะ อ่าสปอร์ติ้ง ลิสบอนราคาเจ้าบ้านนะครับผม ถ้ามาดูจากผลงานเนี่ย นะครับเล็กที่ผ่านมาเนี่ยยูเวนตุสชนะสปอร์ติ้งลิสบอนไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับก็ถือว่ายังทำกำไรได้นะครับเพราะรอบที่แล้วยูเว่ต่อไปหนึ่ง ครึ่งควบลูกนะครับก็ถือว่ายังทำกำไรได้อยู่นะครับวันนี้มาเจอกันด้วยฟอร์มเนี่ยก็ถือว่า สูสีกันด้วยนะครับเพราะสปอร์ติ้งลิสบอนเองนัดล่าสุดที่เตะในบ้านนะครับก็ไปเสมอมานะครับไปเสมอมา ราคาสปอร์ติ้งต่อไปลูกครึ่งนะครับต่อไปกับที่อารัวก้านะครับแต่ทำผลงานได้เพียงแค่เสมอก็ขาดทุนกันไปนะครับส่วนฝั่งยูเวนตุสนะครับไปเยือนซัสซาโลเองเนี่ยนะครับก็แพ้มาเช่นกันนะครับแพ้มาเช่นกันแพ้ซัสซาโล หนึ่งศูนย์ นะครับถึงบอกว่าวันนี้ราคามาออกเสมอทางฝั่งสปอร์ติ้งลิสบอนเองก็ตามแต่เนี่ยแต่ผมก็ยังมองว่ายูเวนตุสนะครับ ได้มีโอกาสแก้ตัวละนะ แล้วก็มีตุนไว้หนึ่งลูกผมว่ายูเวนตุสรอบนี้เฉียบคมพอที่จะคว้าชัยแล้วผ่านเข้ารอบต่อไปนะ อ่ะคู่นี้ผม ผมอยู่ยูเวนตุสครับคู่นี้ผมให้ยูเวนตุสนะครับผมด้วยราคาเสมอนะครับด้วยราคาเสมอผมให้อยู่ยูเวนตุสได้เลยนะครับผมไปดูกันที่คู่สุดท้ายนะครับเป็นคู่ระหว่าง ยูนิยงแซงกิลุสเปิดบ้านรับการมาเยือนเลเวอร์คูเซ่นนะครับเลกที่ผ่านมาเนี่ย นัดที่แล้วเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับเป็นเลเวอร์เอ่อเลเวอร์คูเซ่นต่อลูกควบลูกครึ่งแต่เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ก็ทำให้ขาดทุนกันไปนะครับแต่วันนี้นะครับมาพบกันเนี่ยรอบนี้นะครับเป็นฝั่งเลเวอร์คูเซ่นที่ต่อราคาครึ่งลูกนะครับน่าสนใจตรงราคาครึ่งลูกนะครับราคา drop ลงมาลดลงมานะผมก็ยังเชื่อมั่นว่า เลเวอร์คูเซ่น ก็ยังแข็งอยู่นะครับประสบการณ์ในการเล่นบอลถ้วยยุโรปเนี่ยมีมากกว่านะครับผมมีมากกว่า อ่าเดี๋ยวไปดูเจ้าบ้าน ยูนิอ่ายูนิยงแซงกิลุสนะครับ นัดล่าสุดเจอกับเซอร์แลงยูไนเต็ดชนะมาสองประตูต่อหนึ่งชนะนะครับแต่ยูนิยงแซงกิลุสเนี่ยต่อไปถึงสองลูกครึ่งก็ทำให้ขาดทุนไปนะครับเพราะทำสกอร์ชนะมาได้แค่สองประตูต่อหนึ่งนะส่วนฝั่งของเลเวอร์คูเซ่นเองนะครับไปเจอโวล์ฟบวกนั่นก็คือทีมที่อยู่ระดับหัวตารางแล้วนะอ่า ก็เสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับผมเลเวอร์คูเซ่นก็เสมอ ราคานะครับ ต่อมาเสมอควบครึ่งก็ถือว่าแพ้ แพ้ราคาไปนะครับขาดทุนไปแต่วันนี้มาเจอกันในเวลาที่เหมาะสมแล้วล่ะผมคิดว่าต้องเปิดเปิดแรกแล้วนะครับ คู่นี้ผมยังเชียร์เลเวอร์คูเซ่นนะ โอ้วันนี้ผมให้ทีมเยือนหมดเลยทั้งหมดสามคู่นะครับผมคู่นี้ผมให้เลเวอร์คูเซ่น นะครับ ผมให้เลเวอร์คูเซ่น มองไม่ยากผมว่าคู่นี้เลเวอร์คูเซ่นทำได้นะครับผมก็สรุปให้เลยแล้วกันสามคู่ที่ผมให้ไปนะครับคู่แรกผมให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่ที่สองผมให้ยูเวนตุสและคู่ที่สามผมให้เลเวอร์คูเซ่นนะครับก็ฝากท่านผู้ฟังและนักลงทุนลองพิจารณาดูนะครับผม ฝากกันเพิ่มอีกหนึ่งช่องทางนะครับผมทาง ไลน์ หากท่านผู้ฟังและนักลงทุนอยากได้ทัศนะแบบ วี ไอ พี กับกูรูหลายๆท่านนะครับผมแอดกันเข้ามาครับใน ไลน์ นะครับมีแอดนำหน้านะพิมพ์คำว่า แอท ที โอ ดี สองแปดห้า แอท ที โอ ดี สองแปดห้า หรือภาษาพูดก็คือ แอท ท็อต สองแปดห้า นะครับผมก็ฝากกันด้วยแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามทางช่องของผมด้วยนะครับตอนนี้ก็คนติดตามเริ่มเยอะขึ้นนะครับก็มี ให้ถูกมานะครับก็ต่อเนื่องกันอยู่แล้วก็เริ่มมีผิดๆบ้างแล้วพักหลังๆแต่ก็ได้รับกำลังใจที่ดีเสมอนะครับเพราะว่ากูรูหลายท่านก็ โดนหักปากกาเซียนกันหลายคนเหมือนกันนะครับผมบอลช่วงท้ายนี่เป็นอะไรที่ คาดคะเนเหมือนจะง่ายแต่ก็ไม่ง่ายแต่ก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ในเป้านะครับ ไม่งั้นท่านผู้ฟังคงไม่มาติดตามผมเพิ่มขึ้นเยอะขนาดนี้ถ้ายังไงก็ฝากด้วยนะครับทาง ท็อตบอลเด็ดรีวิวฟุตบอลก่อนเกมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมไว้เดี๋ยวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ